คริสเตียนแต่งหน้าได้ไหม คือเขาเอามาถกกันด้วยต่างประเทศเมื่อก่อนว่าแบบคริสเตียนแต่งหน้าได้ไหม แล้วก็คำตอบของ pastor คือไม่ได้ เฮ้ย จริงไหม อาจจะดูแบบว่าพระเจ้าสร้างหน้าแบบนี้มาดีอยู่แล้วสวยอยู่แล้วอะไรเงี้ย เออ ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเพิ่มอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติพระเจ้าไปในตัวมั้ง ไม่รู้ เออว่าไปเจออันนั้นมาด้วยในเอสเธอร์บทที่สองข้อที่สิบสองบอกว่าก่อนที่ผู้หญิงแต่ละคนจะไปพบกษัตริย์เขาจะใช้เวลาการเตรียมตัวดูแลผิวพรรณสิบสองเดือน <laughs> หนึ่งปี
เฮ้ยนานมาก
หนึ่งปีใช่ หญิงสาวทุกคนจะเข้าไปเฝ้ากษัตริย์หลังจากได้เตรียมตัวตามระเบียบของหญิงเป็นเวลาสิบสองเดือน และนี่เป็นเวลาปกติสำหรับประทินผิวชโลมกายด้วยน้ำมันกำยานหกเดือน และด้วยเครื่องเทศเครื่องสำอางของผู้หญิงอีกหกเดือน เป็นเวลาปกติ
ทำไมมันนานจัง
รู้ไหมที่หนีบผมนี้มันใช้มาเป็นปีแล้วนะ